ศุกร์ที่5ครับ ก็ต้องไปรดน้ำ เฮ้ย มันอะไรอะมันเน่าเหรอ หรือมันกำลังโตใช่ปะมันโตหรือมันเน่าอะ เฮ้ยมันต้องกำลังโตดิ แน่ๆโคตรตกใจ เอ้ยเห็นหมาเดินมาต้อง ให้น้ำหมาก่อนเดี๋ยวลืม นี่มันต้นอะไรอะ เป็น เม็ดไอ้นั่นปะเม็ดที่ได้จาก ไอ้คอลเลกชันอะ มันจะเป็นเม็ดแบบสุ่มๆใช่ไหมเหมือนกับครั้งที่แล้ว ก็สุ่มเหมือนกัน ไอ้พวกเนี้ยจะโตก่อนเพื่อนเลย เพราะมันเป็น ใส่ปุ๋ยครับแล้วก็รดน้ำ แต่ข้างบนน่ะมันจะมี10อันที่โตเร็วเพราะเป็นปุ๋ยแบบ speed เร่ง speed ผมต้องหาตังค์ไปซื้อปุ๋ยมั่งแล้วล่ะ ปลูกเดือนหน้าน่าจะต้องซื้อปุ๋ยเร่งโตครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ลงดัน เอาของสลามมานี่ดิ อ่าฮะเอา เนี่ยขาดอันนึงอ่ะ อันเดียวเองอ่ะจริง จะครบแล้ว ของนี่อยู่ละเกะละกะไปทั่วเลย Winter Root Sap Sweet Pea สลาม Iron Coal ควอต อันนี้กินเอาไปกินดีกว่าเนี่ย อันนี้เก็บไว้ก่อน อ่ะป่ะ ผมว่าผมจะไปคุยกับเพนนีแค่คนเดียวพอครับ คนอื่นขี้เกียจละ สไปเบอรี่ เก็บเลย เอาไปกินด้วยครับ ถ้าได้เป็นดาวทองผมจะเก็บไว้ เออว่าไปมันมีของดาวทองอยู่ใช่ไหม นี่ไง เมลอนอ๋อนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> คนละอย่างกัน เออต้องปลูกอะไรนะ เมลอนกับ pumpkin corn เอ้ยเราปลูก ข้าวโพดยังอ่ะข้าวโพด ข้าวโพดนี่ น่าจะยังครับ ฤดูเราปลูกได้ไหม อะไรเนี่ย Puffer fish Delivery Charge 600 บาท โอ้ เราเป็น quest อ้าว slime defeat อ๋อต้อง green slime เหรอ slime ไอ้นั่นไม่ได้ครับ slime สีฟ้าไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรครับ มาคอยหน้าบ้านเพนนีแล้วกัน 9 โมงแล้ว อ้าวสวัสดีครับ แม่ฉันเนี่ยใช้ รถบัสไปที่คาริโค Desert ทะเลทรายคาริโค แต่ว่า รถบัสเนี่ยมันหยุดทำงาน ไปเป็นปีแล้ว เมื่อปีที่แล้ว นายกเทศมนตรีบอกว่า มันมีเงินไม่พอใน town coffer มันซ่อมไม่ได้อะประมาณนี้ครับ น่าจะอย่างนั้นครับ ไปเสร็จธุระแล้วแล้วก็ไปลงเหมืองของเราครับ เฮ้ยลืมให้คลินทุบอีกแล้ว เฮ้ยไม่เป็นไร องุ่น อ๋อไม่ใช่ นึกว่าเด้ง นึกว่าหัวใจเด้งขึ้นมา4ดวง ดูผิดครับดูผิด ไปชั้น65เฮ้ย ใจเย็นพวก ใจเย็น โอ้ยเนิร์ด โอ้ยเนิร์ด ได้ไหม ไม่ได้ครับ ต้องเป็น Green Slime เรามาล่าโคกันดีกว่า โหได้ทางลงเลยครับ ขอ iron อันนึงอ่ะ เดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ย โอ้โห Winter Root มี iron ไหมแถวนี้ โห ไม่มีครับ เอือ iron นี่ชั้น66นี่มีแน่นอน โอ้โห มีแน่นอนครับ มีมอนแน่นอน โอ้ย Wither Root อีกแล้ว นึกว่ามันจะหายากครับ ไม่ใช่เลยนั่นเนี่ยมาอีกแล้ว โอ้โห นึกว่าจะหายาก ก็ไม่ยากเลย หาง่ายด้วยซ้ำ ต้องเจออะไรจริงๆอ่ะ ไม่เจอเหรอ เจอ เหล็ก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  เฮ้ยนั่นมันคอร์ส ผีมา ดาบยังกากอยู่ดีครับ ดาบยังสู้ผีไม่ได้ ผีนี่ ถึกจริง เฮ้ย อย่าตายแล้วเนี่ย โดนตี ทีละ3ทีละ4จะตายแล้ว อื้อไง ไง โอ้โห แล้วคนจับสเต็ปได้ ได้ไอรอนแล้ว เอ้ย ครบแล้วแหละ โอ้ย ครบแล้วครับ ค้างคาวด้วย มา จะตายแล้วเนี่ย เหลือ14แล้ว เลือด เฮ้ย เพชร โอ้โห สุดเจ๋ง เก็บเลย ขุดนานเหลือเกิน โห โห สู้แลกเลือดก็ไม่ไหว สู้แลกเลือดก็ อ้าว shit โอ้โห ตายเป็นรอบที่2ครับ แล้วตัวเขียวด้วย โดนอะไรมั่งเนี่ย ของอะไรหายมั่งอะ เสียไป400 5 ไอเทมเหรอ เสียไอเทมไป5อย่าง โอ้โห เอ้ย ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ อะไรหายไปมั่งอะ เพชรไม่หายครับ ดี ก็ เหล็กไม่หาย โคไม่หาย ช่างมัน ไม่ซีเท่าไหร่ครับ Energy เหลือ0เลย เอ้ย 2 นอนตั้งแต่บ่าย4 <laughs> เอ้ย ของมีก็ไม่กิน โอ้โห โคตรสดเลย นอนครับ 4:40 ก็นอนซะแล้ว ตายไปรอบหนึ่งในดัน มีของก็ไม่ยอมกิน โคตรยิง นอน นอนเร็วมากวันนี้ เฮ้ย ขุดเหมืองเวล5แล้ว อะไรอะ Change for gem to appear 1 hour per win คืออะไรอะครับ อันนี้คือขุดเหมืองเหรอ อันนี้ขุดได้มากขึ้นวะ นี่คือโอกาสเจมดรอปเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เอานี้แล้วกัน อยากได้แบบโอกาส เฮ้ย ฝนตก โอ้ ฝนตกเราต้องดูทีวีครับ พรุ่งนี้ นั่นไงล่ะ อากาศสดใส ดีครับ ไม่ต้องรดน้ำเอง ผมเอา pickaxe อะเอาไปให้คลินดีกว่า pickaxe เอาไปให้คลิน แล้วเราก็จะไปตกปลา เฮ้ย ตกปลา เฮ้ย เราไปซื้อเบ็ดกับวิลลี่ดีกว่าครับ เพราะว่าอีกแล้ว โอ้ ลืมเอาเบ็ดมา ไหน เบ็ดอยู่ไหน นี่ไงเหยื่อ เราจะไปซื้อเบ็ดกับวิลลี่ใหม่ แล้วก็ ไปตกปลาครับ เราขี้เกียจ ลงดัน เดี๋ยวตายอีก ไม่คุ้ม ไม่คุ้มค่า ใช้ copper bar อันหนึ่งไหม ใช่ไหม ช่างมันต้มเผื่อไว้ก่อน จังหวะนี้ก็ ตัดต้นไม้ ตัดรอแล้ว เหนือฟ้าผ่า ผ่าที่ไหนวะน่ะ เสร็จแล้ว เหล็กนี่ต้มนานนะ เดี๋ยวเราจะเอาเหล็กไป อ่ะ ของเต็ม เฮ้ย 39เหรอ ไม่เร็วจัง เดี๋ยวมาแป๊บ แซป เพชรเซนเชียควอต ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มา ยังไม่เสร็จเลยเหรอเนี่ย โห นานเหลือเกิน ไอรอนเราครับ ฟ้าผ่าเข้าไป ตัดต้นนี้ดีกว่า มันจะขวางพืชไร่เราครับ ต้องตัดทิ้ง ต้นนี้ด้วยครับ มันบังทิวทัศน์พืชเรา บังอย่างจริงจัง ทุบทิ้งครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ พริกโตแล้วเหรอ มันจะเร็วไปนะ ถ้าเกิดโตแล้วเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย โตแล้วว่ะ โอ้โห พริกโตเร็วมาก นี่เป็นปุ๋ยปกตินะครับ มันโตเร็วจังวะ พริกนี่อยู่ใน เดี๋ยว อยู่ในไหนอะ summer ไม่ใช่ดิอันนั้นมัน นี่ไง พริกครับเก็บไว้อันนึงที่เหลือขายให้หมด เก็บไว้อันนึงครับ ที่เหลือก็ ขายทิ้งครับ มา iron ได้ละ ปะ เราเอา pickaxe มาให้คลีนครับแล้วเราก็จะไปตกปลา แต่ก่อนอื่นเลยต้องไป ซื้อเบ็ดใหม่จากบิลลี่ก่อน ตามหากางเกงของ นายกยังไม่ทำเลย กางเกงนายกนี่อยู่ที่บ้านมานีหรือเปล่าครับ ดูก่อน เหมือนจำได้ว่าเคยอ่าน การ์ตูนมา ว่ามันอยู่ในบ้านมานี ชัดเลย มานี ต้องเป็นเพื่อนกับมานีก่อนใช่ไหมเนี่ยถึงจะเข้าได้ ได้มานี เราจะจีบเธอ เตรียมตัวไว้ซะ ก่อนอื่นเลยครับ มานีชอบอะไร <laughs> ค่อยจีบแล้วกันนะ ลิวิทรอก่อนแล้วกันค่อยเอากางเกงคืนครับแล้วมานีนี่เขาเอากางเกงลิวิทไปทำไมอ่ะเอาไปดมอ่ะ อะไรประมาณนี้ 11:10 นาทีละ เอ้ยหาเพนนีก่อนแล้วไปหาบิลลี่ซื้อเบ็ดแล้วก็ตกปลาที่ทะเลสาบเลยครับ จะได้ไม่สิ้นเปลือง เขาเรียกว่าอะไรสิ้นเปลืองอะไรวะ สิ้นเปลืองเวลาโดยใช้เหตุ อ๋อ เพนนีอยู่เปล่าไม่น่าอยู่ ฝนตกงี้เพนนีอยู่ไหนครับ ห้องสมุดหรือเปล่า เพนนีต้องเป็นนักอ่านอย่างไม่ย่อท้อแน่ๆชัดเลยตรงนี้เลยครับ มันต้องรอให้เข้าไปข้างในก่อนอะ เพนนี เข้าไปข้างในได้แล้ว นั่นแหละเข้าไปเลย เยี่ยมเข้าไปตอนเที่ยงแล้วก็สวัสดีครับ เฮ้ยโหนี่เอาของมาคินมาทุบ ก็ไป อ้าวเลวิสสวัสดี ทุบปัก ใช้ได้ obsidian copper Purified slime ทุบ โอ้โห copper 5สุดเจ๋ง ขออัปเกรดหน่อยครับ อัปเกรด pickaxe 2,000 5 copper bar วิ่งกลับบ้านแป๊บ ไปเอา5 copper bar ครับ นึกว่าใช้แค่อันเดียวที่ไหนได้5อัน แสดงว่า3อันนี้ไม่พอต้องต้มเพิ่ม ฟ้าผ่า ขาด copper อีกหน่อย 10 ละ มา แล้วก็ไปต้ม ปึ้งไม่มีโค มีปะโค2อันพอดีเลยครับ เป๊ะเลย ปักปัก รอครับยืนรอ โหดูดิ ไอ้ปุ๋ยเร่งโตอ่ะโตแล้วอ่ะ เร็วมาก งุบ เฮ้ยเราลูกหัวหมา เดินกลับไปหาคลิน เอาไปเลย2 วัน ตังหายไป 2,000 ครับ โคตรเยอะมาก เฮ้ยคุยถังขยะไม่มีอะไร นี่เลย นี่โอ้โห New Reward ด้วย ได้อะไรครับ ได้เฟอร์นิเจอร์ครับ นี่บ่าย 3มันเนี่ยเราเดินเล่นมานานมากแล้วครับ วิลลี่อยู่ไหม จะว่าไปเราก็ไม่ได้เดินมาเก็บของชายหาดนานแล้วนะ เฮ้ย rainbow shell โอ้โห rainbow shell นี่มัน ได้ข่าวว่าเป็นของจำเป็นมากครับต้องใช้ในการ โบ๊ะบะโบ๊ะบะอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วครับ โหดาวทองด้วยอ่ะ เดี๋ยวเก็บของแป๊บ ของเพียบไม่ได้เก็บมาหลายวัน สวัสดีลุง ขอคุยด้วยหน่อย เหมือนเดิม วิลลี่อยู่ไหม ผมมาซื้อเบ็ดครับ Use tower to catch fish นี่ใส่เบ็ด 1,800 มีตังค์ไม่พอ ขอขายของ พอแล้ว ซื้อเลย <laughs> โคตรสุดเจ๋ง ใส่เบ็ดเลย ใส่ไง คลิกขวา โอเค ไปครับ ตกปลาตรงนี้เลย งึบ โอ้โห เร็วมาก เอ้ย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  วิลลี่ไปไหน เฮ้ยเฮ้ย นิ่ง โอ้ perfect เฮ้ย red snap ใช่ป่ะ red snapper ใส่เบ็ดแล้วดูดีครับ สาหร่าย มา เอ้ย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  เอ้ยรู้สึกเบ็ดดีๆนี่มันก็คุมได้ดีขึ้นนะเนี่ย คุมง่ายขึ้นอ่ะ เออ ซื้อเบ็ดใหม่รู้สึกคุมง่ายขึ้นเยอะครับ เบ็ดเก่านี่แบบ โหคุมอย่างยาก มา วันนี้ได้ตกปลาอย่างเดียวครับ ว่างครับว่าง Red mullet ตังเหลือ75 บาท โคตรน้อย เราจะกลับบ้านตอน2 ทุ่มครับเอาแว่นตา อุ้ย ฮึบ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  perfect ดิ perfect ดินั่นเกือบแล้วไง red mullet มันมีแต่ red snapper กับ red mullet mullet เหรอ แล้วก็สาหร่ายทะเล ครับผม ไม่มีปลาเลยแบบแปลกๆบ้างเหรอ1 ทุ่มแล้วครับ อึ๊บอึ๊บเอ้ยโอ้โหหลุดเลย ดูมันดูมัน เนี่ย โอ้โหฮาริบัต สาหร่ายทะเล อึ๊บ เฮ้ยอยา โอ้โหนั่นไง ดูมันกวนตีน ฮาริบัตตัวเดิม โอ้โหโอ้โห โหดูมันดูมัน โอ้โห โอ้โหผมคิดว่ามันจะลงมาผมคิดว่ามันแบบจะลงมาข้างล่างไงก็เลยแบบปล่อยไว้ มันไม่ลงเว้ย โคตรกวนตีนอะเอาจริง แน่แน่ ตัวเดิมแน่แน่โอ้โห ดูเอา ดูมันทำครับไอปลาตัวนี้ โคตรเกรียนเลย เออซีวีด มา โอ้ยนี้น่าจะเป็น red mullet ครับ red mullet แน่ๆ ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอฮาริบัต อะโจจ้าโคล่า ทิ้งเลยดีทิ้งหินแล้วกัน กินหน่อย เออ เพิ่มโคตรน้อยเลย เออจะ3 ทุ่มแล้วเพิ่งเห็นเวลา ตรงนี้ได้ก็ไปแล้ว เอ้ยโอ้โหหลุดเลยอด perfect ฮาริบัตไปเลยครับกลับบ้านดีกว่า ดูว่าวันนี้ขายปลาได้เท่าไหร่พรุ่งนี้วันอาทิตย์ด้วยต้องเตรียมของขวัญไปให้สาวๆครับ เออนอนเอ้ยเดี๋ยวขายปลาก่อน เอ้ยใจเย็น ต้องดูก่อนว่า มีอะไรที่ใส่คอลเลกชันได้บ้าง River Fish Catfish Tiger เอ้ยเรามีของมาใส่ยัง ยังไม่มีครับ เฮ้ย red snapper มี red snapper ตัวหนึ่งครับ ที่เหลือก็ขายได้หมด เหลือไว้ตัวหนึ่งนะ แว่นตา เฮ้ย seaweed นี่กินได้นะเนี่ย ไอ้นี่ด้วยอะไรนะเฟอร์นิเจอร์ไปแปะเพดาน เฮ้ยแปะผนัง เฮ้ย แปะไม่ได้ เพจ on wall ก็แปะแล้วไง เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน นี่ไปแปะตรงนี้ แปะสิเฟ้ย อ๋อคือ on wall คือต้องขึ้นหน่อยใช่ไหม ชัดเลย นอน เฮ้ยใช้ได้นะเนี่ย อ้าวอันนี้โอ้โหฮาริบัตตัวละ100ต้องเป็นดาวเงินครับตัวละ100พริก4 เม็ด160เหรอ